ครับก็เป็นวิธีมัดแบบวงรีนะครับ วงรีขนาด 17 นิ้วนะครับ เราทำเองนะครับ เราทำเองทุกขั้นตอนนะครับ แล้วก็ เราทำในชุมชนของเรานะครับ ไม่ใช่ว่ามีแค่คนเดียวนะครับ ที่ทำเรามี ทีมงานที่ทำ20 กว่าคนนะครับ 20 กว่าคนในแต่ละวันเราก็จะมีงาน ตามสั่งของลูกค้านะครับ อันนี้คือวงรีเราไม่ได้ทำไว้นะครับ วงรีขนาด เราต้องลูกค้าสั่งนะครับ เพราะว่าเราจะทำหยดน้ำกับวงกลมนะครับ ขนาด 17 นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานนะครับ ไว้นะครับ แล้วก็ลูกค้าต้องการขนาดกี่นิ้วก็สั่งได้นะครับ เรามี 13 15 17 นะครับ อันนี้ให้ดูวิธีทำแบบวงรีนะครับ เราทำแบบนี้นะครับ เราทำไม้ให้มันเป็นรีก่อนนะครับ แล้ว ก็มัดนะครับ อันนี้ก็ช่วงเช้าที่เขามัดนะครับ <coughs> ก็ได้ ประมาณนี้นะครับ ในแต่ละคนก็จะมัดได้ 40 50 นะครับ แล้วแต่อันนี้ก็น่าจะประมาณสัก 20 วงนะครับ แล้วก็งานเราจะส่งเป็นรอบนะครับ เมื่อก่อนเราส่งทุกวันตอนนี้มันติดเรื่องขนส่งนะครับ เพราะว่า อันนี้เป็นงานที่เราจะไปส่งช่วงบ่ายนะครับ เพราะว่าเราทำ ผมทำงานประจำด้วยนะครับ เวลาพักบ่ายช่วงบ่ายก็ได้ไปส่งนะครับ สั่งงานกับเรา ลูกค้าได้งานแน่นอนนะครับ เพราะเรา เรามีงานทุกวันนะครับ อันนี้เป็นงานที่เรา มี พร้อมส่งนะครับ พร้อมส่งก็จะมีวงกลมหยดน้ำหน้าพัดลมนะครับ แบบครึ่งนะครับ ลูกค้าที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0632539180 นะครับ ก็ขอบคุณครับ ก็รองานหน่อยนะครับ สั่งงานก็รอประมาณ 3-5 วันนะครับ ตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ